สวัสดีค่ะ ฟังดวง สิบสอง ปีนักษัตรนะคะ ของปีกุนนะ ทำนายดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อ่ะ ปีกุนแล้วค่ะนะคะ สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ มาฟังเลยเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ถือว่า ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ คนปีกุนค่ะ ถ้าเจ้าชะตาขึ้นมา แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วย ห้าถ้วยเลยนะคะ ความรู้สึกค่ะนะคะ มันเหมือนเบื่อไหมนะคะ ปีกุนรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกเล่าเก้าสิบกันมา เบื่อไหมจ๊ะ เบื่อความผิดหวังนะคะ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเปล่านะคะ อารมณ์ล้วนๆเลยค่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ ใครที่ตกงานหรือคือเพิ่งตกงานอยู่นะคะ ต้องการหางานทำใหม่อย่างว่างงานในรอบสัปดาห์นี้นะคะ หรือบางคนกำลังหาตัวตนอยู่ไม่ชัดเจน ฉันไม่รู้จะทำอะไรสมัครงานอะไร ไม่รู้แนวทางชีวิตจะเป็นยังไงแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีกุนเนี่ยนะคะ มันมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของที่ต้องคอยปรับอารมณ์ นะคะ รวมถึงแบบคนที่ทำงานอะเอางี้แล้วกันนะคะ ถ้าไปจะไปสมัครงานนะก็จะกลุ่มงานที่แบบส่งเสริมนะคะ เกี่ยวเรื่องของบาร์เรื่องของไกด์นะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของเสริมสวยนะคะ หรือว่าธุรกิจสีเทาอ่ะเออนะคะ ก็จะพอไปได้บ้างหรืองานกลางคืนอะไรพวกนี้นะคะนะ แต่ใครที่แบบทำงานประจำประจำอยู่ช่วงนี้เบื่อค่ะนะคะ ถ้าเกิดคนอยู่ในกลุ่มที่ยังยังทำงานอยู่ตกงานอ่ะเออขออภัยค่ะ กลุ่มของคนที่พี่ทำงานประจำนะคะ รู้สึกเบื่องานแล้ว อยากเปลี่ยนงานแล้วนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงกับสังคมเดิมๆ เพราะว่าสังคมในคนในแวดล้อมของการทำงานของคุณไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรไพ่มันขึ้นมาสามดาบติดกับไพ่ Devil แล้วก็ The High Priestess แบบนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นสังคมที่ toxic นะคะ หรือว่าจะเจอแต่ปัญหาของคนที่แบบไม่จริงใจ เออนะคะ ไม่จริงใจนะจ๊ะนะคะ มันทำให้เราเบื่อไปเลยแหละนะคะ ไม่อยากอยู่สังคมแบบนี้นะคะ แต่ทำยังไงได้นะคะ คิดกลับไปกลับมาถ้าตราบใดที่ยังไม่มีงานทำอ่ะเออนะคะ มันยังเปลี่ยนงานไม่ได้ไง มันยังย้ายงานไม่ได้ ถึงแม้บางคนมันจะหมด passion นะคะเขาเรียกว่าหมดความรู้สึกอะหมดความหลงใหลในสายอาชีพของคุณ บางคนอยากจะเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะคะ ไม่อยากจะทำอะไรละนะคะ บางทีก็แบบทำธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรืองานประจำนะขายของอะไรก็มีความรู้สึกว่าหยิบอะไรมันก็ทำไมช่วงนี้แบบ มันมันเหมือนมันก็ยังค้าขายได้ได้ไม่เต็มที่อะนะคะนะ ถ้าเกิดว่ากลุ่มขายธุรกิจเกี่ยวเรื่องของเด็กของสวยของงามมันพอไปได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ จับเขาเรียกว่า ทำถ้าเกิดคนที่จะทำการค้าขายหมอแนะนำว่าจับอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบเขาว่า ของที่มันเกี่ยวกับเรื่องของกระแสอืม นะคะ ไม่ต้องตุนสต็อกเขานิยมอะไรช่วงนี้กระแสอะไรแรงก็ทำช่วงนั้นไปนะคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องไม่ต้องผูกยาวๆ ธุรกิจระยะสั้นๆนะคะ ซื้อมาขายไปเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แต่ถ้าเกิดหวังอะไรที่มันเรื่องยาวๆ รวมถึงความสัมพันธ์ในที่ทำงานด้วยนะคะ มันก็จะเจอคนไม่จริงใจแบบแถมมีปัญหาเรื่องการแตกคอกันด้วยนะคะ จากคนที่เคยเป็นมิตรก็กลายมาเป็นศัตรูมีความไม่เข้าใจกันนะคะนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับมีการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ โทษกันไปโทษกันมานะคะ มันก็ อยู่ในสังคมแบบนี้หมอพิมพ์ว่าป่วยมันจะป่วยทางใจเอางี้แล้วกันนะคะบางคนรับไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะรับไม่ได้กับสถานการณ์แบบนี้เพื่อนร่วมงานแบบนี้เราขอแบบ say goodbye ดีกว่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านที่เกิดในปีกุนเออนะคะเรามีทางเลือกไหมนะคะเรามีทางเลือกหรือเปล่าถ้าเรามีทางเลือกเราก็เลือกในสิ่งที่เราสบายใจแต่ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้เรายังไม่มีทางเลือกนะคะยังไม่มีทางเลือกคุณก็ต้องอยู่กับสังคมแบบนี้แหละนะคะแล้วเราก็มาแก้ไขที่ตัวเราปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนนะนะคะเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเราเรารับไม่ได้ก็ต้องหัดให้มันรับให้ได้นะคะให้รู้อยู่รู้กินแล้วก็เขาเรียกว่าปรับวิสัยทัศน์ของเราใหม่นะคะถึงแม้เราจะอึดอัดหรือถูกลดบทบาทหรือถูกคนดูถูกหรือถูกคนว่าติตำหนิติเตียนอะไรพวกนี้นะคะบางคนรับไม่ได้บางคนรับไม่ได้ว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างเนี้ยนะคะเหตุผลต่างของเราคนเราไม่เท่ากันเนาะนะคะถ้าเกิดว่าไม่สบายใจรู้สึกป่วยถ้าคิดว่าเราลาออกแล้วมีคน support เราหรือเรามีต้นทุนอยู่แล้วนะคะหมอพิมพ์แนะนำว่าก็ไม่ต้องทนนะคะตามเหตุตามปัจจัยได้เลยนะคะนะไม่มีใครบังคับใครแต่ว่าหมอพิมพ์ให้แนวทางว่าเออเราอะนะคะถ้าเราตัดสินใจออกเราจะมีความสบายใจขึ้นมาแต่ว่างานตรงนี้มันหายากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วว่าเราออกดีกว่านะคะก็เขาเรียกว่าเดินหน้าต่อนะคะไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกลัวแล้วนะนะอ่ะนะคะสำหรับเรื่องงานนะคะใครที่ยังทนอยู่หรือมีงานประจำช่วงนี้ก็จะโดนแบบเขาเรียกว่าเดินเลิกเรียกขาเก้าอี้แล้วกันนะคะหรือว่าธุรกิจใครที่มีหุ้นส่วนอยู่นะคะหุ้นส่วนของคุณก็ไม่ชัดเจนนะคะหุ้นส่วนมีปัญหาจ้านะคะหรือว่าเขาเรียกว่าแบบเจอคนแบบใจแคบอะเออนะคะหรือถูกแบบเขาเรียกว่าหุ้นส่วนหลอกลวงนะคะหรือใครมี partner หรือว่าการตกลงเกี่ยวเรื่องธุรกิจไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นเนี้ยมันทำให้เราลำบากใจค่ะนะคะนะก็ต้องระวังไว้นะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครบอกยังไม่มีหุ้นส่วนแต่ว่าหนูกำลังมีโครงการมีไอเดียอยู่จะหุ้นกับเพื่อนดีไหมไม่ดีไม่ได้แนะนำว่ารอให้เรามีทุนแล้วเราทำเองดีกว่าไหมสำหรับคนที่เกิดในปีกุนนะจ๊ะอ่ะว่ากันไปค่ะช่วงนี้นะคะเอาเรื่องเงินกันบ้างจ้านะคะเรื่องเงินนะคะบางคนในกลุ่มของคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะเราจะได้ต้องพูดคุยมีเรื่องที่ตกลงกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะนะแต่เป็นการตกลงเอ่อมันจะเกี่ยวกับเรื่องของบางคนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ผิดคำมั่นสัญญานะคะหรือการนัดหมายเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองนะคะถูกถูกเขาเรียกว่าอะไรนะคะถูกโด้ถูกเบี้ยวไม่เป็นไปอย่างคู่สัญญานะคะมันต้องมีการคุยแหละมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะจ๊ะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยหมดไปกับเรื่องลูกค่ะนะคะบริวารค่ะสัตว์เลี้ยงบางคนก็หมดไปเรื่องของการเดินทางบางคนเดินทางไกลได้ไหมเดินทางใกล้เดินทางใกล้ใกล้ไกลได้หมดเลยบางคนวางแผนไปทางด้านทางด้านต่างประเทศนะคะหวังจะไปท่องเที่ยวจะไปทำงานระวังถูกหลอก นะคะต้องเตือนก่อนนะคนปีกุนน่ะอย่าเชื่อคนง่ายนะคะในสิ่งที่คุณเห็นน่ะเขาบอกคุณไม่หมดหรือในสิ่งที่คุณได้ยินมาเขาบอกคุณไม่หมดนะคะบางคนเนี่ยนะคะแทบจะแบบเขาเรียกว่าแทรกแผ่นดินหนีก็มีนะปีกุนน่ะบางคนอาจจะถูกหลอกจากโลกออนไลน์ได้ง่ายนะคะเป็นบางคนบางคนเท่านั้นถ้าใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะคุณต้องแบบอย่าเชื่อใจใครนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่ามันขึ้นมาสามดาบห้าดาบมีโอกาสโดนโกงโดนเบี้ยวได้เลยนะจ๊ะนะคะรวมถึงใครที่ให้หยิบยืมไปแล้วบางคนก็แบบเขาเรียกว่าหายหน้าไปเลยนะคะนะติดต่อไม่ได้อีกแล้วนะอันนี้ต้องระวังค่ะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของการเงินต้องประคับประคองค่ะคุณอืมนะคะมีเงินใช้บ้างนะคะแต่เงินเก็บนะคะน้อยมากนะคะบางคนแทบจะไม่มีเงินเก็บเลยหมุนแล้วหมุนอีกนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ปีปีกุนหน้านะคะอ่ะว่ากันไปนะคะประคับประคองค่ะคุณโชคลาภไม่ค่อยเด่นนะคะเหมาะมากสำหรับใครที่รู้สึกท้อแท้อยากจะไปชาร์จแบตในช่วงวันหยุดยาวๆจะไปปฏิบัติธรรมสือถือถือศีลแปดก็ไปได้อย่างน้อยให้สามราตรีค่ะสามคืนสี่วันนะคะสามคืนนะสามราตรีนะนะคะไปชาร์จแบตเตอรี่ใหม่หรือออกไปหาโอกาสไปสร้างโอกาสใครที่บอกว่าไม่ดีไม่ทำคุณต้องลองนะคะต้องลองแล้วจะรู้ว่าอันไหนที่มันดีไม่ไม่ดียังไงหรือดียังไงแบบไหนนะคะชีวิตตอนนี้เขาเรียกว่าต้องก้าวหน้านะคะบางคนเลยต้องเดินทางไปสถานที่แบบจะได้ทำในสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าต้องเสี่ยงอะนะคะต้องเสี่ยงทำแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆก็ไม่ได้แล้วชีวิตมันต้องบีบคั้นนะให้ให้คนที่เกิดในปีกุนต้องเดินหน้าเพื่อไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะแล้วต้องเรียนรู้ประสบการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเพื่อมาเรียนรู้และปรับปรุงแก้ไขนะคะกับชีวิตของความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะอ่ะนะคะมาดูเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักเนาะนะคะถ้าทะเลาะกันอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วอะเวลาเนี่ยนะคะอาจจะห่างกันด้วยระยะเวลาหน้าที่การทำงานนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะพบกันมาพูดคุยไปกินไปกินข้าวนะคะมีการโอกาสที่จะเปิดโอกาสแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าสำหรับเขาเรียกว่าคนโสดอะต้องระวังนะอาจจะไปพบรักพบคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนที่เข้ามาหาเราบอกเราไม่หมดนะคะหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยก็อาจจะมีบ้างอาจจะแบบมีเรื่องรักสองเศร้ารักสามเศร้าเข้ามานะคะอันนี้ก็ต้องแบบหรือมีเรื่องห่วงๆเข้ามาเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ทุกรายนะคะฟังดูแล้วไม่ได้ไปทะเลาะกันนะนะคะหรือบางคนแบบมันอาจจะมีมือที่สามมาด้วยความที่ว่าเราไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือว่าทำงานกับคนละที่คนละประเทศคนละกะคนละเวลาไหมอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะนะคะให้ระวังว่านี่มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ใช่ระวังจนระแวงจนทำให้เราการใช้ชีวิตไม่เป็นปกติสุขอันนี้ก็ไม่ได้นะคะเป็นการทานไม้ตัวเองนะแต่บางคนถ้ากังวลว่าแฟนหนูจะนอกใจไหมคะเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยคนปีกุนจะจับได้เองนะคะจะจับได้เองนะอ่าโอเคนะค่ะมาดูค่ะวันที่ดีนะคะของคนที่เกิดปีกุนนะคะก็จะเป็นวันทายดวงระหว่างวันที่แปดถึงสิบสี่เนาะนะคะวันที่สิบค่ะนะคะวันที่สิบ สิบสามนะคะและสิบสี่คือวันที่ดี นะคะช่วงนี้นะแต่วันอื่นถามว่าทำไมไม่ดีล่ะช่วงนี้ก็จะแบบเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจล้วนๆเลยความไม่พร้อมนะคะบางคนก็รับความจริงรับสถานการณ์ไม่ได้บางคนก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังมีเรื่องที่ต้องแบบอยู่ในใจหรือมีเรื่องที่แบบจะต้องสะสางอะไรประมาณนี้ค่ะมีปัญหานะคะ หรือว่าความบางคนยังทุกข์ กับคำพูดนะคะที่ดูพูดจาถากถางหรือว่ามีการเหยียดหยามกันเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะ อย่าไปหลงทะเลาะกับคนที่เขาเรียกว่า มีมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรานะคะถึงแม้เราจะถูกนะคะถ้าเราเถียงผู้หลักผู้ใหญ่บอกได้เลยว่าเขาจะรักเราน้อยลง นะคะเอาเป็นว่าถึงแม้คุณจะเป็นผู้ชนะนะคะแต่ว่าคนเราไม่ต้องชนะมากก็ได้นะคะบางทีเรากับการที่เราเงียบไปดีกว่านะคะเมื่อความจริงมันปรากฏแล้วก็ศัตรูจะพ่ายแพ้ไปเองนะคะสำหรับปีกุนนะหมอพิมพ์ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะคือทิศเหนือค่ะโชคลาภมาจากคนในครอบครัวหรือการไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเขาสถานที่สูงๆนะคะ นะบางคนก็เครียดมากไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมช่วงนี้ดีมากๆสถานที่ใกล้น้ำเพื่อขอพรให้ท่านได้ไปรับพลังดีๆนะคะเปิดทางเปิดโอกาสในการทำมาหากินเรื่องร้ายๆขอให้ผ่านพ้นไปขอให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นเรื่องดีนะคะสุขภาพค่ะปวดเหงือกปากฟันนะคะสุขภาพปากฟันหรือน้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ค่อยดีหรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องของการซุ่มซ่ามนะคะนะแล้วก็ระวังบางคนทานอาหารเกี่ยวเรื่องของหมักของดองอะไรพวกนี้หรือบางคนมีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมเสริมความงามก็มีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ เอาเป็นว่าถ้าป่วยอยู่นะคะร่างกายก็จะค่อยแข็งแรงมากขึ้นนะคะต้องระวังเกี่ยวเรื่องของเรื่องติดโรคติดต่อด้วยเดินทางไปไหนกับคนกลุ่มคนหมู่มากก็ต้องใส่แมสป้องกันตัวด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะสีเสริมดวงเลยค่ะนะคะสีเหลืองนะคะสีเหลืองสีขาวสีครีมค่ะนะคะอืม แล้วก็มีอะไรฟ้าน้ำเงินดำได้จ้ะนะคะสำหรับใครที่ต้องการซื้อเสี่ยงโชคไว้นะคะลอตเตอรี่ไว้ถ้าเกิดเจอจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยลองซื้อดูสถานที่เราเดินทางไปที่เป็นสถานที่ทาง ที่ไม่ได้ใกล้บ้านนะคะเลขที่เกี่ยวข้องนะคะเลขที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเลข สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แปดห้าห้าแปด และ แปดแปด ค่ะ แปดสี่สี่แปด นะจ๊ะนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองเก้าห้า ห้าเก้าสอง ค่ะ นะคะนี่คือเลขโดยองค์รวมนะจ๊ะของท่านที่เกิดในปีกุนค่ะอืม แล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะคะ ก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะคะเผื่อจะมีโชคนะคะไม่มากก็น้อยนะคะบางคนต้องเป็นสถานที่ไกลๆนะเช่นอยู่จังหวัดหนึ่งแล้วเดินทางไปทำบุญนะคะก็ได้ นะคะหรือว่าบางคนหรือซื้ออายุจะซื้ออายุของคนเจ็บคนจากไปก็ได้ค่ะลองซื้อติดปลายนวมไว้นี่คือดวงโดยรวมของคนที่เกิดในปีกุนค่ะนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ